ก็รีวิวให้เบิ่งนี่ดิ ปืดออกเบิด ออกแต่ทางหลัง เด้ เมื่อคืนนี่ก็ลมแฮง อยู่บ้านก็กกลำไยหักเคิ่ง นี่ ผู้ช่วยมาแล้ว ผู้ช่วยมาแล้ว ติดตามเรื่อง โอ้ ออก สิไปเฮ็ดได้ มันบ่แล้วแล้ว มื้อเดียว ไผว่ามันสิแล้ว หลังคาปืด บ่มีหมากเห็บ หล่นก็ปืดเนาะ
นี่ ไม้อันเขาที่อยู่ทางพีน่ะ เบิด กยางเขานะ
น่าย
มีต่ำก็สี่
เพิ่นป้ากะเบิดกกลำไยข้างหน้า ออกมาบัดตุพูบอยู่ อ้า ขี้คร้านเด้ว่ะ อ้าวเนาะ บังกะโลนี่ก็ไปลืมเบิ่ง ปืนละไปทางใดบัดนี้ ตกไปทางพุ้นบ่ คือทาง เออ โอ้ บ่เอาบ่แม่ อันใหญ่นี่แม่ มันปืนไปทางพุ้นบ่ บ่ อันนี้ก็ไปนำเลยบ่ อันนี้น่ะ โอ้ ไม้บักใหญ่ก็ไปนำ โอ้ มันมาทางนี้แสดงว่าเนาะ มานี่ไปหันบ่ เฮือนยายเลิงเป็นได้ใดเนาะ
มันเป็นคืออันนั้นเลย เป็นคือกระโปรงเอาวงเลย ไปคักๆ
เธอสองบ่
เธอสองก็
เธอสิ
แล่นมาเซ็ตเฮินลุงยนต์ เฮ็ดสังกะสีสี่แผ่นอยู่นะ
แสดงว่ามันขะเยอะเนาะ เซิงสองที่ เธอที่สามเลยมันนั่นโลดเนาะ
คือเขาถอดตะปูเฮินน่ะได้ปลา
เออ เออ
เธอที่สามก็
มันบ่แม่น บ่แม่นว่าอันเฮาเตาะมีดีได้อันนี้นะ มัน
เห็นสี่แผ่นอยู่ทาง
มันละแห้งเนาะ โอ้ ขนาดยาวเท่านี้เนาะ โอ้ เว้าง่ายๆ สิเป็นตาย้านเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดได้ไดสิยื่นคือ อันนี้ขึ้นเลยบ่ จ้าเลาะว่าบ่ไปได้ โอ้ย บ่ไป ไผสิไปยื่นดอก เบิ่งแน่ยาวแท้ มันว่ามีมาได้ มันอย่าไปฉีดยามัน เออ ว่าเพิ่นของเพิ่นว่ามันบดเด้อมื้อนี้น่ะ โอ้ เป็นตาย้านเลยนะเนาะ ปืนออกทางหลวงแห่งสิเป็นตาย้าน มันก็สิปืนใส่คนดีแหละแม่ รถยังบ่มาเนาะ รถมาซะ บ่ไหวแล้ว ไปเบิ่งเฮือนบัก
คนนี้ชื่อว่าพุทธ
พุทธ พุทโธบ่ เฮือนพุทธ บ้านพุทโธ
เคยไปโรงเรียนนำเด็ก
บ่ กับอาเซเว่นบ่ โอ้ เป็นตาย้านขนาดเลย
บ่เสียวอยู่ บันไดพุ้นน่ะบ่เสียว เบิ่งแม่มันมีนะ
โอ้ เป๊ะเบิด
เบิ่งแม่เซเว่น เซเว่นเบิ่งแม่
มันบ่หยุดบ่ นี่เด้ ขึ้นมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ถ่ายให้เบิ่งชัดๆ ก็ได้ นี่เด้
เป็นไงได้คือยืดย่องยืดย่องอยู่บัด
ย้าน
โอ้ยเนาะ
นี่เด้ ผลงานของเมื่อคืน
หน้าต่างอะเปิดแบบนี้มันก็ปอก
ตอนมันมาทีแรกความว่าเป็นตาย้านเด้
มันหมุนเด้
หมุนมันสิติ้ว
มันลงมานี่แล้วมันมีทางไปมันก็หมุนอยู่นี่ หมุนแล้วมัน
สายลุยขึ้นแล้ว
อัดอยู่นี่แหละ
ไขหมดไหน ไขคือเฮาเฮือนเฮาเป็นงานน่ะ
ตัวนี้เราขนาดนี้มา
เออ นั่นแหละ
มันมาหมุนอยู่นี่ ลงพื้นมันก็ลงยังไง
กันแล้วมันตั้งที่ได้แล้วก็แต่ว่าพื้นหน้าต่างนี่ย่อนี่เราไปหมดละ
เออ อันนี้บ่ใส่ เฮาใส่ก้อนอยู่คือนี่ก็ออกเลยบ่
มันไม่ได้เชื่อมก่อน
มันงับไว้ซื่อๆ มาได้แหละ ออกเบิด
ก่อนมันจะเอาเสื้อฝนตกให้ได้
โอ้ย
ตะปูออก
โอ้ เป็นตาย้านต้นไม้เนาะ ไปเบิดทั้งต้นไม้ ปุ้นไปทั้งพื้นทั้งไม้เลยเนาะ
เอามา
นี่ไปห้าม อย่าไปใกล้ บ่แม่นสายสร้างเพิ่นหั่น ไม้ก็หัก ตัวนี้ไปนำบ่ได้ก็หักออกเนาะ โอ้ ตาย่านอยู่ซะ
ตุ๊กตาเปียก
แล้วก็เปียกละ ใครละบ่ บ่อนนอน บ่มีคนมาขึ้นนอนซื่อๆ ดอกนี่
ตีนมันไหนอยู่ มันบ่ย่างไปตามมันดอกเปียก
นี่เบิ่งแม่ตุ๊กตา
สิเลยดงๆ นอนสิเลย
นอนสิเลย
นอนห้าง อ้ายก็นอนได้ มีตัวหา
เออ เป๊ะเบิดแล้ว นอนดอนเลอ มีได้บ่งนอน
บ่งนั่นสิบ่เป็นหยัง
มีแม่นมงกะโยจะบอกว่าที่ด่า นะ ที่ด่ามันคือมงกะโยบ่
อ้าย อ้าย มาละตกลูก อันนี้ลงลง
นี่คือนั่งกับบ่
เปียกเบิดแล้ว ต้องทั้งลมเนาะ ถ้ามีบักเห็บนำแฮงสิหนัก ฟ้าเหลื่อมบ่ย่าน ลุกขึ้นมาเบิ่ง เพราะว่ากกลำไยหมูบพูบ โอ้ ซุมนั้นไปหยอดเขาละ บักโด้เบิ่งเสอะ ขับรถคือไวแถวของไผว่าบักพ่ออีแตงโมบ่ เอารถพ่ออีแตงอยู่ เออ เออ คือตัวตะเป็ดเบิ่ง ไปหยอดทงบ่ โอ้ สังกะสีเพิ่นนี่แหละ สิได้ซื้อใหม่บ่ได้เลย สิเอาอันเก่านะบ่เสีย เอ๊ะ มันก็บ่คือแล้วบัดนี้ เฟืองนี่บัดใหม่ เฟืองนั่นบัดเก่าแล้วบัดนี้
เปลี่ยนเลยนะคะ
เออ ไม่เปลี่ยนเทื่อละข้างแล้วบัดนี้
มันก็เฮ็ดเป็นแล้ว ไม่ใช่มีผู้สร้างก็เฮ็ดเป็น
เป็นแล้วหย่อไปเนาะ โอ้ย บุญหลายเนาะ บ่มีไผอันรถผ่านเนาะ ช่วงคนบ่ย่างเย้ย เจ้าของนี่คำบ่ลี่มาแต่ไปนั่งขาควยห่างอยู่หั่นเถอะ
รถก็ยังแล่นอยู่ไหน
โอ้ย
เออ นั่นแหละจังว่านะ ย่านแนวบ่ย่านนี่เนาะ บ่เคยเห็นแล้ว คำเห็นเสียสิย่านแหละ จอดได้ลมไปเตะ โอ้ย อย่าว่าเด้อ ลงเบิดฟ้า เบิดฟ้าน่ะ เบิ่งดีๆ เด้ นั่นแหละมันจังออกนะ
ฝาเหินนะบ่ลุง
ไม่ได้ตีแน่ ไม่ได้ตี เฮ็ดแนวเป็นตาย้านแท้
เจ้านี้ก็นอนหลับ 10 ปี 20 ปี
บ่ได้เบิ่งละมา เขาเฮ็ดให้ละแล้วละยา
เออ ทางลง
โอ้ย อย่าไปเฮ็ด อย่าไปสร้างขึ้นเด้อ มันสิลงเลย มันบ่คาฝั่งทางนี้เนี่ย มันลงละ สมพอมันว่าอยู่ คิดอยู่ว่าคันแม่นมันบ่แน่นหนาอีหลีน่ะ มันบ่ไปนะ ซั่นดอก แต่หลังเขา มันจ่อยเฮ็ดกับอันพอกสิเฮ็ดก็ยัง
อ๋อ อันสังกะสีอยู่เคิร์ตีนน่ะ ยับออกเสียหั่นน่ะ ย่างไปย่างมาน่ะ สังกะสีแผ่นนั้นน่ะ
ขังซะก่อน
ขังยัง คนเฮ็ดบ่ขังมันก็บ่ขังเลยเนาะ
นั่นน่ะบ่ปืนเด้อ ฟังนั่นน่ะ ฟัง
ค่ะ
เขาบอกไว้ทั้งสองฝั่งเนาะ
มันมีแต่ผ้าตอนนี้น่ะ เอามาอยู่ข้างนี้นี่
ไว้กุญแจเลย
ไว้ร่างดี มันก็ข้างเดียวเลยเนาะ
สิเหลือถุงสุกี้เนี่ย ถุงอันตะปูนะพอ แต่แอลเก็บ
11 ไปแล้ว จะทำการลุยอีกแล้ว โอ้ ดีพอบ่ตกเนาะ เฮ็ดแนวแบบสนิท มันบ่เฮ็ดคือนี่แหละ มันยังละเห็นเฮ็ดก็ได้ เฮ้ย แต่ละครั้ง สำหรับคลิปนี้เฮาก็จบเพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ไว้เบิ่งตอนใหม่อีก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ